เมื่อความต้องการใช้ไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวในอีก สิบ ปีข้างหน้า หลายๆประเทศต่างก็ให้ความสำคัญและร่วมแก้ปัญหาภาวะโลกร้อน ทำให้สิงคโปร์ต้องคิดวางแผนด้านพลังงานไฟฟ้าอย่างรัดกุม ถึงแม้ว่าจะอยากใช้พลังงานหมุนเวียนจำพวกพลังงานแสงอาทิตย์ ไฟฟ้าพลังน้ำ หรือพลังงานจากลม แต่ด้วยโครงสร้างเศรษฐกิจอุตสาหกรรม และข้อจำกัดหลักของสิงคโปร์ คือมีพื้นที่เป็นเกาะขนาดเล็ก ทำให้สิงคโปร์ไม่มีศักยภาพในการพัฒนาพลังงานทางเลือกเหล่านั้น เนื่องจากการจะผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์และลมนั้น ต้องใช้พื้นที่มากกว่าโรงไฟฟ้าที่ผลิตด้วยก๊าซธรรมชาติและถ่านหินหลายสิบเท่า ทั้งนี้ขนาดพื้นที่ไม่ถึง เจ็ดร้อย ตารางกิโลเมตรของสิงคโปร์ไม่สามารถใช้พลังงานหมุนเวียนมาเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานหลักได้อย่างแน่นอน ดังนั้นสิ่งที่ทำได้จริงจึงเป็นเพียงเปลี่ยนจากการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงมาเป็นก๊าซธรรมชาติแทน เพราะก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกน้อยกว่า และณปัจจุบันสิงคโปร์เองก็มีศักยภาพที่จะซื้อหา แอล เอ็น จี ที่มีราคาสูงกว่าก๊าซธรรมชาตินำเข้าผ่านทางท่อส่งก๊าซจากมาเลเซียและอินโดนีเซียได้ อย่างไรก็ตาม สิงคโปร์ก็ตระหนักดีว่าการสร้างเสถียรภาพทางด้านพลังงานจำเป็นต้องมีแหล่งพลังงานที่หลากหลายกว่านี้ ภายใต้เงื่อนไขว่าจะต้องอยู่ในราคาที่ไม่เป็นภาระของผู้บริโภค และต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็ยังไม่ลงตัวว่าจะเป็นพลังงานรูปแบบไหน แต่ด้วยความเชื่อที่ว่าจะต้องมีเทคโนโลยีใหม่ที่เหมาะกับพื้นที่ของเกาะสิงคโปร์ รัฐบาลจึงให้การสนับสนุนเพื่อให้สร้างสรรค์ทางเลือกใหม่ๆให้กับสิงคโปร์ จะเห็นได้ว่าการที่ประเทศใดจะมุ่งสู่พลังงานสะอาดเพื่อสร้างความยั่งยืนได้จริงนั้นจำเป็นจะต้องพิจารณาปัจจัยรอบด้าน ทั้งในแง่เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย